สัมผัสประสบการณ์ทะยานขึ้นฟ้าอันกว้างใหญ่ และดูผืนน้ำทะเลสีคราม ไปกับน้องกล้วยหอมเฮลิคอปเตอร์น่ารักน่ารักครับ สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ตื่นขึ้นมาทานอาหารเรียบร้อย และออกจากที่พัก มุ่งหน้าไปหาดที่ตรงข้ามกับกวางเหลียวหลังเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราไปกันมา เราจะไปอีกหาดหนึ่งเพื่อนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปกับเฮลิคอปเตอร์สวยๆนะครับ น่ารักน่ารัก และวันนี้เราคงจะได้ขึ้นลำสีเหลือง น่ารักมากๆเลยครับ การที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นได้คราวละ 3 คน ค่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี่ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 280 บาท โดยประมาณนะครับ ต่อคน ลำหนึ่งขึ้นได้ 3 คน และก่อนจะขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำเพื่อความปลอดภัยและการนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็จะต้องแต่งตัวมีสายรัดมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตทุกอย่างก็ต้องทำตามเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวไปมุ่งหน้าไปกันเลยครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แชะแชะแชะก่อนขึ้นเครื่องกันครับ
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ